บทที่ 567 หากฉันอยู่ในป่าเขาลึกแห่งนี้3 ปีฉันคงเบื่อตาย ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่เย่หลิงจะเห็นด้วยกับช่วงเวลาที่เลวร้ายเช่นนี้ ยิ่งไปกว่านั้น งานที่ประธานมอบหมายให้ตัวเองก็คืออยู่กับมังกรดำเป็นเวลา1 ปี ตอนนี้ถึงเวลาต่อรองแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดเพียง1 ปีจากจุดเริ่มต้นไม่เช่นนั้นเวลาจะขยายออกไปอีก เย่หลิงส่ายหัวเล็กน้อย หยิบฝ่ามือของเขาออกมา 5 เดือน เงื่อนไขอื่นๆก็เหมือนกับที่คุณพูด มังกรดำรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่มนุษย์ธรรมดาต้องต่อรองกับเขา อย่างไรก็ตาม เป็นเพราะเหตุนี้เองที่ทำให้มังกรดำสนใจเย่หลิงมากยิ่งขึ้น 5 เดือนนั้นน้อยเกินไป ไม่สิ 2 ปี แม้แต่หงซิ่วก็ไม่คาดคิดว่ามังกรดำจะยอมต่อการเจรจาของเย่หลิงเรื่องรักๆใคร่ๆนี้ เธอมองเย่หลิงด้วยความประหลาดใจ ฉันไม่เข้าใจบทเรียนนี้อีกต่อไป แม้แต่ตัวฉันเองซึ่งเป็นทูตวิญญาณระดับ7ก็ต้องระมัดระวังเมื่อเผชิญหน้ากับมังกรดำ ไม่กล้ารุกรานอีกฝ่ายแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเย่หลิงยังสามารถต่อรองกับมังกรดำได้ นี่จึงเป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆ ไม่ มันนานเกินไป 8 เดือน แค่ 8 เดือน เป็นไปไม่ได้ที่เย่หลิงจะตกลงเป็นเวลานาน ดังนั้นเขาจึงยอมจำนนอีกครั้ง เจ้ามนุษย์ อย่าไปไกลนัก เจ้าอยากจะต่อรองกับฉัน มังกรดำจ้องมองเย่หลิงอย่างดุเดือด ด้วยท่าทางดุร้ายราวกับว่าเขากำลังจะกินเย่หลิงทุกเมื่อ เมื่อเห็นฉากนี้ หงซิ่วก็เริ่มวิตกกังวลทันที เป็นไปได้ไหมที่การเจรจาล้มเหลว ถ้ามังกรดำลงมือ ตัวถังของเย่หลิงจะเชื่อถือได้จริง หรือแม้ว่ามังกรดำจะจ้องมองเย่หลิงอย่างดุเดือด แต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ มังกรดำไม่ได้โกรธเพราะเหตุนี้ แต่เขากลับเปลี่ยนกรงเล็บของเขากลับเป็นหนึ่งเดียว1 ปี อย่างน้อย1 ปี ไม่น้อยกว่านี้ ช่วงเวลาเหล่านี้เป็นกำไรสุดท้ายของมังกรดำ และมังกรดำจะไม่มีวันยอมแพ้อีกต่อไป เมื่อเห็นว่ามังกรดำดูเหมือนจะไม่มีความตั้งใจที่จะยอมแพ้ เย่หลิงก็รู้ว่าสถานการณ์ใกล้จะจบลงแล้ว ไม่มีอะไรผิดปกติกับเวลางานที่ประธานาธิบดีมอบหมาย มันขึ้นอยู่กับผลกำไรของมังกรดำอย่างสมบูรณ์1 ปีเป็นขีดจำกัดแล้ว และจะสั้นกว่านี้ไม่ได้ อย่างไรก็ตามช่วงนี้ฉันปลอดภัยอย่างแน่นอน และจะไม่มีปัญหาใดๆ ยิ่งไปกว่านั้น สันเขาหนามยังมีขนาดใหญ่มาก และมีสถานที่อื่นๆมากมายรอบๆเช่นเดียวกับมอนสเตอร์อีกมากมาย หากคุณปลอดภัยอย่างแน่นอน คุณสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของคุณได้อย่างสมบูรณ์ คุณต้องรู้ว่าเขามีบอดี้การ์ดมังกรดำระดับ 8 ขั้นที่ 9 ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะประสบปัญหา หากคุณสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเองได้อย่างปลอดภัย ทำไมจะไม่ได้ล่ะ อย่างน้อยในมุมมองของเย่หลิง มันเป็นธุรกรรมที่สมเหตุสมผลมาก และภายในปีนี้ มังกรดำจะสามารถค้นพบความลับของตัวเองได้ หรือไม่ นั่นเป็นคำถามที่มังกรดำเองต้องคำนึงถึง คำถามนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเย่หลิง 1 ปี หงซิ่วโขพึมพำในครั้งนี้ หากเป็นเพียงปีเดียวหงซิ่วก็ยังยอมรับได้ อย่างน้อย เย่หลิงจะไม่ล่าช้านานเกินไป ท้ายที่สุดแล้ว เย่หลิงสามารถข้ามชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งได้สำเร็จ และปีนี้ก็เป็นเวลาเพียงพอที่จะชดเชย หงซิ่วไม่เคยคิดเลยว่าปีนี้เย่หลิงจะแข็งแกร่งขนาดไหน เนื่องจากมังกรดำได้พูดไปแล้วว่าเขาต้องการค้นหาความลับของเย่หลิง ในความเห็นของหงซิ่ว เย่หลิงอาจสูญเสียอิสรภาพของเขา ดังนั้นหากคุณต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้น มันจะเป็นไปไม่ได้ในไม่กี่วินาที หลังจาก3 ปีแห่งการพูดคุยอย่างประสบความสำเร็จประมาณ1 ปี เย่หลิงก็รู้ดีว่านี่คือสิ่งสำคัญที่สุดของมังกรดำ น้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยวของมังกรดำทำให้ชัดเจนว่ามังกรดำจะไม่มีวันยอมแพ้ โดยบอกว่า1 ปีก็คือ1 ปีเท่านั้น เกือบ1 ปีผ่านไปแล้ว และเย่หลิงยังไม่พร้อมที่จะคุยกับมังกรดำต่อไป เอาล่ะ แค่1 ปี ภายใน1 ปีคุณแค่ต้องมั่นใจในความปลอดภัยของฉัน และฉันจะอยู่เคียงข้างคุณ เย่หลิงเพียงแต่บอกว่าเขาจะอยู่กับมังกรดำ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่ก้าวออกนอกวงใน หากเขาไม่สามารถทำตามขั้นตอนนั้นได้จริงๆ ก็ไม่มีทางที่เย่หลิงจะแข็งแกร่งขึ้นในปีหน้า หลังจากที่ได้ยินเย่หลิงเห็นด้วยกับเงื่อนไขของเขา จู่ๆมังกรดำก็เปิดปากและยิ้ม อย่างไรก็ตาม เนื่องจากรูปลักษณ์ที่ดุร้ายของมันหากเด็กเห็นรอยยิ้มนี้ เขาจะตกใจและร้องไห้ทันที มังกรดำสัญญาว่าตบหน้าออกของมัน ไม่มีปัญหา คุณจะไม่พบปัญหาด้านความปลอดภัยใดๆในระหว่าง1 ปีนี้ ฉันจะปกป้องความปลอดภัยของคุณ คุณสามารถล่าสัตว์ประหลาดรอบตัวคุณได้ตามต้องการ ส่วนเจ้า มนุษย์หญิง เจ้าไปจากที่นี่ได้แล้ว ไม่ต้องห่วง ข้าจะส่งเขาไปโดยไม่เสียหายภายใน1 ปี ใช่แล้ว มังกรดำได้เริ่มขับไล่หงชิ่วแล้ว ใครก็ตามที่บุกเข้าไปในดินแดนของตนโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ประหลาด จะถูกมังกรดำสังหาร คราวนี้ เพราะเย่หลิง เธอจึงแหกกฎเกณฑ์เดิมๆของเขา และเลือกที่จะสวมแขนเสื้อสีแดง นี้ บทที่ 568 เมื่อเธอรู้ว่าเธอสามารถจากไปได้ หงซิ่วก็ไม่รู้สึกมีความสุขเลย เพราะเธอรู้ว่าเหตุผลที่เธอสามารถออกจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยนั้นเป็นเพราะเย่หลิงเลือกที่จะยอมรับเงื่อนไขของมังกรดำและอยู่ต่อ เหตุผลที่ฉันสามารถมีชีวิตอยู่ และออกจากสันเขาน้ำได้เป็นอย่างดีก็เพราะลูกศิษย์ของฉัน เดิมที เธอได้รับความไว้วางใจจากคณะบดีให้ปกป้องเย่หลิง แต่จู่ๆเธอก็ได้รับการช่วยเหลือจากเย่หลิงแทน สิ่งนี้ทำให้หงซิ่วซึ่งเป็นอาจารย์รู้สึกละอายใจมาก เธอควรจะปกป้องนักเรียนของเธอแต่สุดท้ายแล้ว เธอก็ถูกนักเรียนปกป้องเธอ รู้สึกอึดอัดจริงๆ แต่แม้ว่าเธอจะรู้สึกไม่สบายใจเธอจะทำอย่างไร ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของหงซิ่วไม่เพียงพอที่จะต้านทานมังกรดำได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ถึงวาระแล้ว อาจารย์หง ขอบคุณมากครับคราวนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณช่วยผมจัดการกับนักฆ่าพวกนั้นทีหลัง ผมเกรงว่าผมจะเจอปัญหามากกว่านี้ แน่นอน โปรดช่วยฉันด้วย ขอบคุณคณะบดีที่เป็นห่วง ช่วยบอกเธอทีว่าแค่1 ปี และฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ ไม่ต้องกังวล ภายใน1 ปีนี้ ฉันจะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น แล้วฉันจะเซอร์ไพรส์คุณเอง เย่หลิงพูดเรื่องนี้กับหงซิ่วอย่างจริงจัง หลังจากได้ยินสิ่งนี้ ในที่สุดหงซิ่วก็พยักหน้าอย่างอ่อนแอ ตอนนี้ทุกอย่างได้รับการตัดสินใจแล้ว ไม่มีทางที่ฉันจะต่อต้านได้ สิ่งเดียวที่เธอทำได้ตอนนี้คือปฏิบัติตามความเมตตาของเย่หลิง ออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัย และแจ้งให้คณบดีทราบทุกอย่างเมื่อเธอกลับมา เอาล่ะ ครูหง คุณควรรีบออกไป ไม่เช่นนั้นเจ้าตัวใหญ่คนนี้อาจจะไม่มีความสุขในภายหลัง เย่หลิงอาจเป็นคนเดียวที่กล้าเรียกมังกรดำว่าตัวใหญ่ต่อหน้ามังกรดำ ถ้าเป็นหงซิ่ว เธอไม่สามารถเรียกมังกรดำแบบนั้นได้อย่างแน่นอน โอเค ฉันเข้าใจแล้ว หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง ในที่สุดหงซิ่วก็พยักหน้าตอบ หลังจากนั้นหงซิ่วก็เริ่มออกจากที่นี่อย่างช้าๆ เธอก้าวไปสามก้าวแล้วหันกลับมามองเย่หลิงด้วยสายตาที่เป็นกังวล เย่หลิงโบกมืออย่างแรงเพื่อกล่าวคำอำลา และตะโกนเสียงดัง อาจารย์หง โปรดตอบกลับมาได้เลย ฉันจะไม่เป็นไร ฉันจะกลับมาอีกแน่นอนใน1 ปี หงเซี่ยวพยักหน้า และร่างของเธอก็ค่อยๆหายไปจากขอบเขตการมองเห็นของเย่หลิง เอาล่ะ ทุกคนที่ควรจะออกไปก็ออกไปแล้ว แสดงให้ฉันดูสิว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหน ฉันจะอยู่ที่นี่เป็นเวลา1 ปี อย่างน้อยก็จะสถานที่ให้ฉันอยู่ด้วย ไม่มีทางที่ฉันจะนอนบนต้นไม้ได้ เย่หลิงรู้สึกอึดอัดมากเมื่อเคยคิดจะนอนบนต้นไม้มาก่อน ฉันสามารถนอนหลับได้ แต่การนอนหลับของฉันรู้สึกอึดอัดมาก เมื่อได้ยินสิ่งนี้ มังกรดำก็มองไปที่เย่หลิงด้วยความประหลาดใจ มนุษย์คนนี้ไม่ได้จริงจังกับเขาเลยจริงๆ และไม่กลัวเลย เป็นเพราะชื่อเสียงของเขาในฐานะมังกรดำได้จางหายไป หรือเปล่า หรือเด็กคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าฉันเป็นแค่คนโง่ ฉันนึกไม่ออกว่ามีมังกรดำมากมายขนาดนี้ และฉันก็ขี้เกียจเกินกว่าจะคิดต่อไป ยังไงก็ตามเรายังคงต้องเข้ากันได้อีกปีหนึ่ง และปีเดียวก็เพียงพอที่จะทำความรู้จักกับใครสักคน ไปเถอะ ฉันจะพาเธอไปที่ที่ฉันอยู่ เมื่อพูดเช่นนั้น มังกรดำก็คว้าเย่หลิงด้วยกรงเล็บเดียว ปีกเนื้อขนาดใหญ่คู่หนึ่งที่อยู่ข้างหลังเขากระแทกอย่างดุเดือด และร่างอันใหญ่โตก็ลอยขึ้นไปในอากาศ เย่หลิงที่ติดอยู่ในกรงเล็บของมังกร เหลือบมองมังกรดำโดยไม่พูดอะไร ฉันบอกว่ายังไงฉันก็ถือเป็นแขกได้ใช่ไหม นี่เธอจับแขกเหรอให้ฉันขึ้นไปบนหลังไม่ได้เหรอ เสียงของเย่หลิงดังขึ้น และมังกรดำก็ไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เขาได้ยิน มันดีอยู่แล้วที่ฉันสามารถพาคุณไปด้วยได้ แต่คุณยังอยากขี่ฉันอยู่เหรอ มังกรขี้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ การเป็นอัศวินมังกรไม่ใช่เรื่องง่าย และยังเป็นมังกรดำอีกด้วย มังกรดำตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาอย่างไม่แสดงท่าที ฮึม มนุษยชาติ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไป ความสามารถในการเข้าสู่อาณาจักรที่ฉันอาศัยอยู่นั้นเป็นพรสำหรับคุณแล้ว และคุณก็อยากจะขี่ฉันจริงๆ คิดปรารถนา อย่าฝันกลางวันวันแล้ววันเล่า ยังไม่มืดเลย ด้วยเหตุผลบางอย่าง มังกรดำรู้สึกอยู่เสมอว่าเย่หลิงโกรธเขามาก จาซาไม่ได้พูดในทางที่ดี แต่คำพูดของเขาปราศจากความเคารพต่อตัวมันเองโดยสิ้นเชิง แต่พวกเขาก็รู้สึกสบายใจมากที่หูของมังกรดำ อย่างน้อยก็ไม่เหมือนสัตว์ประหลาดขี้อาย และคนขี้กลัวพวกนั้น เมื่อเผชิญหน้ากับตัวเองก็ตกใจ และทรุดตัวลงกับพื้น ยังมีอะไรอีกมากมายที่กำลังมา ถ้าเย่หลิงรู้ว่ามังกรดำมีอารมณ์เช่นนี้ เขาคงจะตะโกนเสียงดัง เจ้ามังกร เจ้ามีคู่ครองที่ทำร้ายมิใช่ หรือแน่นอนว่าเย่หลิงเองก็ไม่รู้เรื่องนี้ ร่างใหญ่ของมังกรดำกระโจนผ่านท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว และบินไปยังบ้านของมันอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้ ในที่สุดหงซิ่วก็มาถึงเส้นแบ่ง เมื่อมองดูมังกรดำที่อยู่ห่างไกลบนท้องฟ้า เธอกำหมัดแน่น เพราะฉันไม่มีทางปกป้องนักเรียนของฉันได้ สถานการณ์นี้จึงเกิดขึ้น ถ้าฉันแข็งแกร่งขึ้นได้ ฉันคงไม่ตกอยู่ในสภาพนี้ตอนนี้ หงซิ่วรู้สึกอึดอัดมากเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ บทที่ 569 อย่างไรก็ตาม นักเรียนเองก็ไม่สามารถป้องกันตัวเองด้วยมือของเขาเองได้ และทำได้เพียงเฝ้าดูถูกมังกรดำพาไปอย่างช่วยไม่ได้ ความรู้สึกไร้พลังนี้ทำให้หงซิ่วอึดอัดมาก ในฐานะทูตวิญญาณระดับที่7ความแข็งแกร่งของหงซิ่วอาจกล่าวได้ว่าทรงพลังมาก หากเขาให้ความสนใจเป็นพิเศษในอนาคต เธอจะสามารถไปถึงระดับที่ 8 ได้อย่างแน่นอน แม้แต่ในสถาบันการศึกษา ครูหงซิ่วก็อาจกล่าวได้ว่าเป็นเป้าหมายการฝึกอบรมที่สำคัญ แต่หงซิ่วซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีพลังมาก รู้สึกถึงความไร้พลังอย่างลึกซึ้งเมื่อเผชิญหน้ากับมังกรดำที่ทรงพลังยิ่งกว่า ซึ่งทำให้หงซิ่วทำอะไรไม่ถูก แม้ว่าฉันจะคิดเรื่องนี้ตอนนี้ แต่ก็ไม่มีประโยชน์ ไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาของเย่หลิงได้ด้วยตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้น มังกรดำยังสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายเย่หลิง คำสัญญาของมังกรยังคงมีชื่อเสียงมาก ยิ่งมอนสเตอร์แข็งแกร่งเท่าไหร่ มันก็จะให้ความสนใจกับคำสัญญามากขึ้นเท่านั้น เนื่องจากพวกเขาบอกไปแล้วว่าพวกเขาจะไม่ทำร้ายเย่หลิง พวกเขาจึงต้องไม่ทำร้ายเย่หลิง เพียงแต่ว่าในปีหน้า ฉันจะไม่สามารถเห็นเย่หลิงได้สำหรับการเติบโตของเย่หลิง หงซิ่วไม่รู้ว่าจะหยุดหรือไม่ ตอนนี้เธอได้แต่หวังว่ามังกรดำจะไม่จำกัดการเติบโตทางกายภาพของเย่หลิง มิฉะนั้น ในเวลา1 ปี ความได้เปรียบที่จัดตั้งขึ้นเดิมของเย่หลิงจะถูกขยายออกไป ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ หงซิ่วจึงออกไปที่บริเวณรอบนอก เย่หลิงที่ติดอยู่ในกรงเล็บของมังกรดำ มองไปที่จุดสูงสุดของสันเขาน้ำ ซึ่งระยะทางนั้นเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ และถามถึงความสงสัยในใจของเขา มังกรดำ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันจำได้ว่ามังกรยักษ์เป็นสัตว์สังคม หากคุณไม่ต้องการอยู่ร่วมกับกลุ่มของคุณเอง ทำไมคุณถึงอยากอยู่ที่นี่เพียงลำพัง เดิมทีมังกรอาศัยอยู่เป็นกลุ่ม และมีมังกรไม่กี่ตัวที่เลือกที่จะอยู่ตามลำพัง เสียงนั้นดังขึ้นทำให้มังกรดำมองเย่หลิงด้วยความประหลาดใจ คุณเป็นคนใจกว้างขนาดนั้น คุณต้องรู้ว่าตอนนี้เย่หลิงถูกกรงเล็บมังกรของเขาจับไว้ ตราบใดที่เขาออกแรงเพียงเล็กน้อย เขาก็สามารถฆ่าเย่หลิงได้ตลอดเวลา แต่ถึงอย่างนั้นเย่หลิงก็ไม่กลัวตัวมันเลย รู้สึกเหมือนเขาไม่กลัวมันเลย เป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่มีพลังในการยับยั้ง อย่างไรก็ตาม เมื่อเขานึกถึงมนุษย์ที่เห็นเขาวิ่งหนีด้วยความกลัว มังกรดำก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอน คนอื่นจะไม่กลัวได้อย่างไรเมื่อเห็นว่าพวกเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะหลบหนี สำหรับเย่หลิง มนุษย์ตัวน้อยนี้ไม่กลัวเขาจริงๆด้วยเหตุผลนี้ มังกรดำไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจน ทำไมไม่กลัว คงเป็นเพราะเย่หลิงมีวิธีช่วยชีวิตของเขาเอง ไม่ต้องพูดถึงการป้องกันที่สมบูรณ์ เย่หลิงยังคงมีแหวนช่วยชีวิต และเขายังคงมีนิพพาน และการเกิดใหม่ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เย่หลิงจะไม่ตายในทันที และตราบใดที่เขาไม่ตายในทันที เย่หลิงก็สามารถอัญเชิญนกฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ได้ ซึ่งอาจจะทำให้ทุกอย่างจบลง นี่คือสาเหตุที่เย่หลิงไม่แยแสมาก แน่นอนว่ามังกรดำไม่ได้รู้เรื่องนี้ทั้งหมด ท้ายที่สุดเขาเพิ่งได้สัมผัสกับมัน ดังนั้นเขาจะรู้อะไรมากมายขนาดนี้ได้อย่างไร ฮึม คนพวกนั้นมันก็แค่ของเก่าโบราณ จะอยู่ร่วมกับพวกเขาไปทำไม อยู่คนเดียวดีกว่า เมื่อพูดเช่นนี้ มังกรดำก็เงยคอขึ้นอย่างภาคภูมิใจ ด้วยวิธีนี้ดูเหมือนว่ามันจะดูถูกสมาชิกคนอื่นๆในเผ่าของมัน หลังจากที่รู้ว่านี่คือเหตุผล ความรู้สึกแรกของเย่หลิงก็คือเขาพูดไม่ออก คุณรู้สึกว่ามังกรในเผ่าของคุณเป็นมังกรหัวโบราณจริงๆ และบอกว่าพวกเขาเป็นเหมือนคุณใช่ไหม มังกรดำที่มีพลังมากอยู่แล้วนั้นคงมีอายุค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับมนุษย์ที่มีอายุเพียง100 ปีเท่านั้น พวกมันยังเป็นของโบราณอีกด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเย่หลิงเคยคิดว่าเขาได้ยินอะไรผิดไป น้ำเสียงของคำพูดของมังกรดำตอนนี้ค่อนข้างเย่อหยิ่งเล็กน้อย ถูกต้องมันเป็นซุนเดเระ แม้ว่ามันจะพูดด้วยน้ำเสียงที่หยาบมาก แต่เย่หลิงก็ไม่สามารถบอกเพศของเนื้อหาได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อดูน้ำเสียงของคำพูดของซุนเดเระแล้ว เธอรู้สึกเหมือนเป็นมังกรตัวเมีย หลังจากที่เขาตอบคำถามนี้ มังกรดำก็หยุดพูด ปีกที่อยู่ด้านหลังเขาโบกสะบัดอย่างรวดเร็ว และมันก็เร่งความเร็วขึ้นทันที และเข้าใกล้จุดสูงสุดมากขึ้นเรื่อยๆ โฮ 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 ลมหนาวพัดมาปะทะใบหน้าของเย่หลิงความรู้สึกแรกของเขาคือมังกรดำกำลังแก้แค้นเขา ใช่แล้ว มังกรดำกำลังแก้แค้นเย่หลิงโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ มนุษย์ตัวน้อยนี้ไม่กลัวตัวมันเลย และเขายังถามคำถามแปลกๆกับตัวมันด้วย นี่ทำให้มังกรดำรู้สึกไร้ยางอายมาก คุณต้องรู้ว่ามันเป็นมังกรดำที่สง่างาม ดังนั้นคุณจะทำอย่างไรถ้าเสียหน้า ดังนั้นมังกรดำจึงต้องการแกล้งเย่หลิง ดังนั้นเขาจึงเร่งความเร็วขึ้น และปล่อยให้ลมหนาวพัดเข้าใส่เขา ใช้เวลาไม่นานก็ถึงจุดสูงสุดของสันเขาหนามด้านล่างเป็นแท่นขนาดใหญ่ที่มีต้นไม้ขนาดยักษ์อยู่บนนั้น นี่คือที่ที่มังกรดำอาศัยอยู่ หลังจากที่ได้เห็นที่อยู่อาศัยนี้อย่างชัดเจนแล้ว เย่หลิงก็ยังรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามังกรดำจะอาศัยอยู่ในสถานที่ราวกับสวรรค์เช่นนี้ มันยากที่จะเชื่อจริงๆ ความประทับใจที่ใหญ่ที่สุดที่มังกรมอบให้คือมันอาศัยอยู่ในถ้ำ ในทางกลับกัน มังกรดำนั้นไม่แยแสเลย และอาศัยอยู่บนยอดเขาโดยตรง นอกจากนี้ยังมีต้นไม้ขนาดใหญ่เพื่อให้ร่มเงาจากแสงแดดและฝน